คำเตือนวิดีโอนี้แนะนำให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นหรือทำตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับเว็บ IMI 555 ก็เป็นเว็บที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเว็บด้านในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ครับอันดับแรกนะครับก็ไปดูหน้ากีฬาก่อนนะครับ หน้ากีฬาเนี่ยเขามีให้เราถึง7ค่ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคาสิโนกันต่อครับ เห็นอะไรไหมครับค่ายคาสิโนเยอะมากๆเลยครับมีถึง14ค่ายชั้นนำครับไม่ว่าเป็น Sexy WM SA Evo นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูสล็อตกันนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเล่นสล็อตของเว็บนี้นะครับ ดูครับ เว็บนี้เนี่ยมีสล็อตมีค่ายสล็อตครับให้เราถึง14ค่ายครับ ก็เป็นค่ายชั้นนำทั้งนั้นนะครับมีโจ๊กเกอร์มีพามาติก มี CQ9 มี PG ที่สำคัญนะครับเว็บเนี้ยไม่ต้องโยกเงินเข้าออกให้เสียเวลาเลยครับ และก็เว็บนี้นะครับ เป็นระบบ ฝากถอนแบบออโต้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ เข้ามาสมัครกันได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราไป เล่นเกมที่ค่าย PG เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นเกมที่ชื่อว่า Dragon Tiger Luck ครับก็เดี๋ยวผมขอปรับเบ็ด ไปที่ สัก50 บาทก่อนครับ ทำไมขึ้น100เดี๋ยวผมเลือกใหม่ครับ25แล้วกันครับ อ๋อก็คือเกมนี้ครับ เราเดิมพันเท่าไหร่ มันจะคูณ2ได้มา500ครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่าแถวบนแถวล่างแตกเนี่ย มันจะคูณ2ให้เรานะครับแต่ถ้าแถวไหน แถวไหนแถวหนึ่งแตกเนี่ย มันก็จะไม่คูณให้นะครับ ไม่ถึงครับนิดเดียวเอง ไปกันต่อครับแถวบนแตกแล้วครับรอแถวล่าง เรียบร้อยครับคูณ2ได้อีก500ครับ เลยอีกแล้วครับเลยไปนิดเดียวได้มา125ผมว่าก็คุ้มอยู่นะครับเพราะว่า เราเบ็ด50 บาทแต่ได้กลับมาแบบทีละ125เนี่ยครับได้มา125ครับ มาไหมครับ ไม่ถึงอีกแล้วครับ เสียดาย มาอีกแล้วครับ โอ้โหก็ยังไม่แตกอยู่ดี มาอีกแล้วครับ เลยไปช่องหนึ่งครับ ได้มา125ครับ โอ้โหเงียบเลย ได้มา125ครับ ได้มาอีก125ครับ125อีกแล้ว มาครับ เลยอีกแล้ว เดี๋ยวขอปรับเป็นเทอร์โบแล้วกันครับ ได้มา125ครับ โอ้โหเงียบเลยครับ ได้มา125ครับ ได้มาอีก125ครับ เดี๋ยวผมขอปรับเบ็ดไปหนักๆเลยดีกว่าครับ ได้มา 5,000 ครับ ได้มา 1,250 ครับ ได้อีก 5,000 ครับ ก็ รวมๆแล้วบวกมา 6,700 นะครับก็หนักอยู่ ก็ได้กำไรเยอะอยู่นะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูครับ แตกง่ายครับแล้วก็ได้หนักเหมือนกัน ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับกดติดตาม ขอบคุณครับ